สวัสดีครับ ท่านผู้ชมช่อง YouTube เสี่ยเษมรถขุดนะครับ วันนี้ ให้ชมผลงานของเรานะครับ ที่ สระลูกนี้นะครับ ก็ได้เอาดิน ใส่ข้างในออกหมดแล้วนะครับ ยัง เหลือนะครับ จะเอารถลงไปนะครับ ฟักไส้ด้านล่างอีกนะครับ ต้องการ เจ้าของต้องการความลึกนะครับ ตอนนี้ความลึกก็อยู่ที่ประมาณสองเมตร สามเมตรแล้วครับ นี่ครับทำทางลง เอารถลงไปข้างในอีกนะครับ จะขุด ข้างใน นะครับ ขุดข้างล่างลงให้มันลึกนะครับ <laughs> ไม่ใช่ข้างในนะครับ เออนี่รถของเราก็เตรียม เอ่อเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่งขุดเสร็จก่อนเที่ยงนี่ครับ ขุดออกนะครับ ยัง ด้านโน้นก็แต่ง slope บางส่วนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลงไปข้างในนะครับ ลงไปด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะจก ให้มันลึกนะครับ ด้านโน้นก็ความลึกก็อยู่ที่ประมาณเพราะว่าดิน มันมันลักษณะเอียงนะครับ เอียงมาทางด้านที่ผมยืนนะครับ ด้านโน้นก็เลย อาจจะมองว่าลึกนะครับ ประมาณที่ขุดก็ประมาณสามเมตรกว่าแล้วนะครับ แล้วก็ลงไปด้านในอีกนะครับ แล้วก็จะขุดลงไปอีกสัก ประมาณ เดี๋ยวเราติดตามชมนะครับ เพราะว่า จะขุดให้ลึกที่สุดนะครับ แต่ไม่รู้เท่าไหร่ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะขุดได้เท่าไหร่นะครับ ยังประมาณการไม่ได้ เพราะว่าขุดไปแล้วจะเจอหินหรือเจออะไรก่อนนะครับ ก็ไม่สามารถที่ขุดลงไปลึก ได้มากเท่าไหร่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็มีน้ำ ซับออกมาทุกวันเลยนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ วันก่อน อ นิดเดียวนะครับ สองวันนะครับ ก็เยอะเหมือนกันนะครับนี่ ออกมาเยอะเหมือนกัน นี่ครับ ก็ให้ให้ชมนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ <laughs> ติดตามชมนะครับ ไม่ได้ชมว่าขุดสระลูกนี้ <laughs> ความเคลื่อนไหวถึงไหนแล้ว <laughs> ก็ยังไม่ได้ลงอัปเดตให้ชมนะครับ อ่าได้ประมาณ อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ลูกนี้นะครับ <laughs> รอ ติดตามชมนะครับ อีกไม่นานนะครับ คงจะเสร็จนะครับ เพราะว่า อ่า ขุดลึก ก็ยากหน่อยนะครับ เพราะว่า รถขนดินก็ลงไม่ได้ เพราะว่าน้ำมันออกนะครับ ต้องใช้รถทอยเอาอย่างเดียวนะครับ ส่วนรูปทรงนะครับ รูปทรงก็ มีโค้งเว้านะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไร แต่ โค้งเว้าเอาตาม จินตนาการนะครับ คือ <laughs> พูดง่ายๆว่า เอ่อไม่ไม่ ไม่ไม่ให้เหลี่ยมนะครับ ก็เลยเป็นโค้งเป็นเว้าไปนะครับ แล้วแต่ จะคิด แล้วแต่จะขุดนะครับ เพราะว่าบางทีก็ขุดตามสภาพพื้นที่ อย่างมีต้นไม้เราก็โค้งออก <laughs> นี่ครับ ก็ให้ต้นไม้เขาก็อยู่เหมือนเดิม เราก็ขุดโค้ง ตามสภาพเอานะครับ เป็นพื้นที่เป็นดินทรายนะครับ ก็เลย นะครับ ตรง slope ให้เอียงนะครับนี่ slope ให้เอียง ลักษณะโค้งเว้า ด้านโน้นก็ ดึง slope แล้วครับ อย่างด้านตรงที่ข้างหลังรถจอดยัง ยังไม่ slope นะครับ เพราะว่า กำลังจะขุด หาหารูปแบบนะครับ <laughs> ไม่รู้จะขุดยังไงนะครับ เพราะว่า มันเป็นเหลี่ยมอยู่ เราจะ คอยติดตามชมผลงานแล้วกันนะครับ ถ้า นี้ยังไงก็เดี๋ยวผมจะอัปเดต ลงให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามชมนะครับ ผมขอขอบคุณนะครับ ที่ให้กำลังใจนะครับ ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับผม นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ส่งกำลังใจให้กันนะครับ ให้ ขวัญใจโคกหนองนานะครับ ทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ